กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเกม Car Parking ที่มีการอัปเดตใหม่เข้ามา ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะอัปเดตอะไรเข้ามา แต่มันมี trailer มีตัวอย่างให้ดู แล้วก็มีข้อมูลคร่าวๆนะครับผมที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ย จะปล่อยอัปเดตออกมานะครับผมมันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ผมเข้ามาดูในตรงนี้แหละ อันนี้ Multiplayer Open World Mode อันนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบปกติอยู่แล้วที่เกมนี้มี ในส่วนของการอัปเดต อ่า นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ มีอะไรใหม่บ้างนะครับผม มีรถใหม่เข้ามานะครับผม ซึ่งผมก็เดี๋ยวยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เสียงรถใหม่นะครับผม New Sound เสียงรถ เสียงรถใหม่นี่หมายความว่ารถที่มีอยู่แล้ว แต่เอามาทำเสียงใหม่แบบนี้ใช่หรือเปล่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น New Environment Environment อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละไอ้ตรงเนี้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ แล้วก็ Hub Edit นะครับผมตรงนี้เนี่ยคือดีนะครับ Hub Edit นะฮะ คือ Hub Edit เนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าไอ้ Hub Edit มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง Hub Edit มันจะเป็นพวก อ่ะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อ่ะ นี่คือช่องช่องหนึ่งที่ทำเกม Car Parking เนี่ยครับผม ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมครับ พวก Hub พวกปุ่มคันเร่งเนี่ย พวกปุ่มตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ย ในส่วนตรงนี้เขาจะเรียกว่า Hub นะครับผม แล้วทีเนี้ยเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันไม่มีครับ มันไม่มีแบบว่าเราไม่สามารถแบบ edit เองได้นะครับผม ซึ่งเวอร์ชันใหม่เขาบอกว่าเราสามารถ edit hub เองได้ตามนี้เลย hub edit ก็แสดงว่าเราสามารถปรับพวกนี้ได้แบบตามใจชอบเลย เราอยากจะเอาคันเร่งไปไว้ตรงไหน อยากจะเอาปุ่มเกียร์ไปไว้ตรงไหนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเอาจริงๆนะ นี่มันเป็นพื้นฐานเกมแบบแนวขับรถอยู่แล้วที่มันจะสามารถปรับได้ คือเกม Car Parking มันเพิ่งจะมามีเว้ย เออแต่มันก็แบบไม่แปลกหรอกเอ้ยแต่มันผมว่ามันแปลกสิ เพราะว่าเกม Car Parking เนี่ยมันคนเล่นเยอะนะ อย่างเกม Car X Drift เห็นไหมเราก็สามารถปรับปุ่มคันเร่งได้ ปุ่มปรับปรับได้ทุกอย่างอะ่ะ ยกเว้นแผนที่นะครับผมแผนที่ปรับไม่ได้นะ เข็มมงเข็มไม้เนี่ยปรับได้นะครับผม ซึ่งในเกม Car Parking เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่ามันจะปรับได้อะไรบ้างนะครับผมที่เราจะสามารถปรับได้ในพูดลิ้นพันกันแล้วตอนเนี้ยและในส่วนของรถสองคันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถที่อัปเดตเข้ามาใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถที่อัปเดตเข้ามาใหม่แหละนะครับผมเป็น Escape นะครับนี่คันนี้น่าจะเป็น Escape Escape นี่มันของอะไรทุกคน Honda เหรอ ผมไม่รู้ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผม คันนี้น่าจะมีอยู่แล้วปะ Dodge Challenger หรือว่าไม่มีวะ นี่มี อาร์ สาม หก อาร์ สาม ห้า มีพวกชุดแต่งมาใหม่ด้วยนะ เห็นที่เขาแบบ spoil กันมา อันนี้ผมขออนุญาตช่องช่องนี้หน่อยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เครดิต เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปละกันสำหรับช่องช่องนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู ในส่วนของรถ อาร์ สาม ห้า นี่ได้ยินว่ามี อุ้ย เดี๋ยว มันมีในส่วนของสติกเกอร์แต่งรถเข้ามาใหม่ด้วย เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห ถูกใจสายแต่งรถเลยทีนี้ดูครับ นี่ฮะ ปกติมันจะมีถึงแค่รูปไฟสีฟ้าๆ แต่มันจะเพิ่มมาอีกครับผมเห็นไหมครับ เป็นรูปดวงจันทร์ก็มี โอ้โห มีเยอะเลย มีสติกเกอร์การ์ตูนด้วยเอ้ย มี <laughs> มีรูปแมวด้วย เฮ้ย เอาว่า อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดแต่ง อาร์ สาม ห้า โอ้ ชุดแต่ง Nismo หรือเปล่าวะ ทำไมมันมีภาษาอังกฤษเขียนอยู่ น่าจะเป็น Rocket Bunny หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน ผมไม่ได้เข้าร่วม beta นะทุกคน ผมก็เลยไม่สามารถแบบว่าเอา ไอ ดี ของผมเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ beta ได้ <laughs> ผมก็เลยจำเป็นต้องมาเปิดช่องใน YouTube รีวิวให้ท่านผู้ชมดูเอานะครับผม ก็ขออนุญาตหน่อยละกัน นี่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 ชุดแต่งใหม่หรือเปล่า ใหม่หรือเก่าวะ แต่ใช้ทองในการซื้อนะครับ แต่ก่อนนี่มันใช้อันนี้นี่ แต่ก่อนมันใช้เงินไม่ใช่หรอ ชุดแต่ง อาร์ สาม ห้า เหมือนว่าอัปเดตใหม่นี่จะเปลี่ยนเป็นทอง โอ้ย อย่างโหดเลย นี่ครับ ที่อย่างสวยเลย เอ๊ะ ไอเส้นสีฟ้าๆนี่มันมากับชุดแต่งหรือเปล่า นี่ชุดแต่ง Nismo จริงๆด้วยนะครับ ชุดแต่ง Nismo จริงๆ อันนี้เขาน่าจะแต่งเอาหรือเปล่าวะ โอ้ มี จี ที อาร์ อ๋อ นี่เขาน่าจะแต่งเอาแหละ นี่ครับ โอ้โห สวยอะ ทำไมภาพในเกมของเขาสวยจังวะ ทำไมของผมแบบภาพมันกระจอกจัง เขาปรับอะไรยังไงวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรถใหม่นะครับผมนี่ Dodge Challenger นะครับผม รถที่เขานิยมเอาไปทำตำรวจอเมริกานะครับ นี่ครับ มีชุดแต่งใหม่เหมือนกัน นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม มันจะเป็นชุดแต่งพวกรถตำรวจ แล้วก็ อันนี้ก็คันเดิมนี่ใช่ไหม โอ้โห ชุดแต่งอย่างเถื่อน เชโด อย่างที่เลย นี่นี่นี่มีคันใหม่อีกคันหนึ่ง นี่ Honda Escape ใช่ไหม Honda หรือ Nissan ผมไม่รู้อ่ะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม สายรถแต่ไม่รู้จักชื่อรถเนี่ยมันแปลกๆนะ เอาจริงๆผมก็ชอบเล่นเกมรถแต่ผมไม่รู้ว่ารถแต่ละคันนี่มันชื่ออะไรบ้างนะ เออ เอาจริงนั่นแหละ ตามนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไป อันนี้เป็น Dodge Charger เอส อาร์ ที เอ้า อันนี้ไม่เกี่ยว มีหมวกใหม่ด้วย <laughs> เดี๋ยว อันนี้มันหมวกปั่นจักรยานนี่ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามีจักรยานมาด้วยเนี่ย อ๋อ มีผ้า ผ้า ผ้าพันหัวสไตล์แบบว่า วัยรุ่นเมกาด้วยนี่ ที่วัยรุ่นเมกาเขาชอบเอาผ้าสีสีมา ผูกไว้ที่หัว อ๋อ <laughs> วัย วัยรุ่นเมกา ทำไมเกมนี้มัน เอ้ย มีแมสด้วยวะ อ๋อ มีแมสด้วยอย่างเท่อย่างเฟี้ยวเลย อะไรเนี่ย ชุดไหลคาราเต้อะสายดำ โห เดี๋ยว ชุดคาราเต้บ้าอะไรวะ มันมี ที่วัด อัตราการเต้นของหัวใจด้วย บ้าหรือเปล่า นึกว่าชุดหมอ ตอนแรกผมนึกว่าชุดหมอ แต่พอเห็นอันนี้แล้วเออว่ะ อุ้ย เกือบอีแตะครับ มีเกือบอีแตะมาใหม่ด้วย โอ้ยังเฟี้ยวยังตึง เกือบอีแตะ แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ในส่วนของการอัปเดต แต่ทำไมเขาไม่รีวิวการปรับตั้งค่าฮับให้ดูวะ มันมีจริงปะเนี่ย Edit Hub เนี่ย หรือว่าคนนี้เขาตั้งใจที่จะไม่ไม่ edit โอเคทุกคน อันนี้คือผมจะแถมให้นะครับผม คือผมอยากจะบอกว่าทุกคนอาจจะ สังเกตเห็นเงินผม ยี่สิบสอง ล้าน ซึ่งผมได้นำเอารถ Lamborghini ที่ผมแต่งคลิปล่าสุดไปขายนะครับผม ผมขายในราคา สิบ ล้าน นะครับ ซึ่งเงินเก่าผมมีอยู่ สิบ ล้าน ถามว่าผมพูดทำไม พูดแล้วมันได้อะไร คือที่ผมจะสื่อให้ท่านผู้ชมได้ฟัง เดี๋ยวทุกคนต้องฟังให้จบ คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดของเกมหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มันเกี่ยวกับรถคันนี้ด้วย Bugatti Chiron Super Sport คันนี้ ที่ผมจะเล่านั่นก็มีอยู่ว่า ผมเอา Lambo คันนั้นไปขายใช่ไหมครับ จังหวะที่ผมกดขายครับทุกคน จังหวะที่ผมกดขายมันมีคนมาขอแลกรถครับ ซึ่งเป็นรถ Bugatti คันนี้ครับผม ซึ่งผมไม่ได้กดปฏิเสธหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วจังหวะที่เขามาขอแลกกับผมครับ ผมเอา Lamborghini ของผมเนี่ยไปจอดตั้งราคาขาย สิบ ล้านบาท พอผมกดตั้งขายปุ๊บ มัน มัน มันมีคนซื้อ เออใช่ มันมีคนซื้อ กดซื้อปุ๊บปุ๊บ แล้วผมก็เช็คเงินในบัญชีผมปุ๊บ มันเด้งขึ้นมา ยี่สิบ ล้าน ทีเนี้ย ผมก็แบบลองกดไอ้ที่เขาขอแลกมาตอนแรกนะครับผม ที่เขาขอแลกรถกับผม คือตอนนี้ผมขายรถไปแล้วนะ เออ แล้วผมก็ได้เงินมาแล้ว แล้วทีเนี้ยไอ้ที่กดแลกรถไอ้ที่มันมาขอแลกกับผม มันยังไม่หาย แล้วผมก็ลองกด โอเค ขอแลก ขอลองแลกดู พอผมกดไปปุ๊บครับ ปรากฏว่าผมได้บุกติคันนี้มา คือแบบ what เอ้ยไปขายรถสิบล้านแถมได้รถบุกติห้าร้อยทองมาฟรี คือแบบ เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นความผิดพลาดของเกม อะไรครับเนี่ยคือแบบจริงๆผมมีคลิปนะเออผมลบไปแล้วนี่หว่าเออลืมไปผมลบคลิปทิ้งไปแล้วจริงๆผมถ่ายคลิปไว้อยู่ ผมอัดเล่นๆนั่นแหละแต่คือแบบ ไม่ได้ตั้งใจไง เออโคตรดีสามารถเอาคันนี้ไปขายต่อได้นะครับผม แล้วที่ผมจะพูดอีกเรื่องนึงอันนี้อันนี้อันนี้ผมขอแบบว่าขอพูดสักหน่อยละกันคือเรื่องนี้ที่ผมจะพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงในเกม Car Parking ครับ เกมเนี้ยมันแบ่งชนชั้นกันอันนี้แบบพูดตรงๆเลย สมมติว่าเราเป็นผู้เริ่มใหม่นะครับผมกดเข้าไปเล่นห้องออนไลน์ใช่ไหมครับปึ๊บกดเข้าไปใช่ไหม ก็เล่นปกติใช่ไหมครับเราแต่งรถมาแล้วจะเอารถไปขายใช่ไหม พอเราเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเจอแต่คนที่ไม่มีเงินเหมือนกันอันนี้คือเรื่องจริง ตอนแรกผมก็คิดว่ามัน มันเป็นไปได้เหรอมันน่าจะรวมกันนะ ผมเข้าไปขายรถขายยังไงก็ขายไม่ได้ครับช่วงที่ผมไม่มีเงินมันเกี่ยวกับเงินของเราด้วยนะครับผมช่วงที่ผมไม่มีเงินนี่ผมผมขายรถไม่ได้เลย ซึ่งแลมโบคันที่ผมแต่งล่าสุดเนี่ยผมขายสิบล้านบาท ก่อนหน้านี้ผมมีเงินอยู่สิบล้านซึ่งไอ้เงินสิบล้านตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับการที่มันทำให้ผมเนี่ยไปเจอคนรวยๆครับ คือก่อนหน้านี้เอาไปขายล้านหนึ่งก็ไม่มีคนซื้อคือแบบ เออแบบมัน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 แบ่งชนชั้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็นั่นแหละครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับเกม Car Parking ครับผมกับการอัปเดตใหม่ นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมารอทำกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนกับการอัปเดตใหม่เดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวตอนที่เขาปล่อยอัปเดตออกมาซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยอัปเดตออกมาวันไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามกัน ได้ที่ Play Store กันเลยครับผมเขาปล่อยให้อัปเดตวันไหนผมก็จะเล่นวันนั้นแหละโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่รับชมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ